สวัสดีค่ะ พวกเราซุปตาคิดติดดาว พบกับช่วงซุปตาพาเที่ยว
ช่วงซุปตาพาเที่ยว
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะเพื่อนๆ
ตอนนี้เราอยู่ที่งาน Barbie Memory Lane ค่ะ
I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. ซึ่งงานนี้เราจะได้เจอกับบาร์บี้หลายพันตัวเลยค่ะ วันนี้เราก็เอาบาร์บี้มาเที่ยวด้วยกันด้วยนะคะ พาลินตื่นเต้นแล้วเพื่อนๆไปดูกัน
ไปกันเลย สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับอาจารย์สุนันท์นะคะ อาจารย์สุนันท์ก็เป็นผู้ที่เป็นนักสะสมบาร์บี้นะคะ เป็นระดับหนึ่งของประเทศไทยเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic.
เริ่มจากแถวนี้แล้วกันนะคะ แถวนี้เป็นเจนนี่ค่ะ เจนนี่เป็นตุ๊กตาของประเทศญี่ปุ่นที่ญี่ปุ่นผลิตออกมา ตอนนี้เขาเลิกผลิตแล้ว ถัดลงมาตู้นี้เรียกว่าไมซีน ไมซีนก็เป็นตุ๊กตาส่วนหนึ่งของบาร์บี้เมื่อสมัยก่อนที่บาร์บี้เขาก็ผลิตออกมา ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีขายแล้ว แล้วก็ไม่ผลิตแล้ว ตู้ต่อมานะคะ แถวนี้กับแถวล่าง ปกติแถวนี้เขาเรียกว่า Playline Playline ก็คือตุ๊กตาที่เด็กๆสามารถเล่นได้ เห็นไหมคะเขาจะมีชุดน้ำชา มีสุนัขนะคะ แล้วก็มีรถตู้ล่างสุดก็จะเป็นบาร์บี้ที่ใส่เสื้อผ้าชุดสวยๆ ตู้นี้นะคะ ตู้นี้จะเป็นชุดไทยเห็นไหมคะ เคยเจอไหมคะแบบนี้
เคยค่ะ
ค่ะ เนี่ยคนไทยนะคะ คนไทยมาตัดเป็นหนึ่งเดียวของที่นี่ที่มีนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นศีรษะบาร์บี้ที่เด็กๆสามารถเล่นได้หวีผม แต่งผมทำผมค่ะ แล้วก็ตู้นี้เป็นชุดสวยๆที่คุณยายหามา แล้วก็มาตัด แล้วก็เอามาแต่งตัวให้เขา
ตุ๊กตาบาร์บี้มีความพิเศษมากกว่าตุ๊กตาอื่นยังไงเหรอคะ
ถ้าคนที่เก็บสะสมนะคะมันก็เหมือนกับว่าเป็นตุ๊กตาที่เป็นอมตะคือออกมานานแล้วแล้วก็มีคนทั่วโลกนะคะที่ชอบแล้วก็รักแล้วก็เก็บสะสมแต่ตุ๊กตาปัจจุบันนี้ที่ออกมาเนี่ยคนส่วนใหญ่จะเล่นตามกระแสเนี่ยค่ะมันทำให้แตกต่างกันแล้วก็คือบาร์บี้เนี่ยจริงๆเขา detail ในการตัดเย็บเสื้อผ้านะคะเนี่ยอย่างเนี้ย นะคะเขาก็จะสวยงามแบบที่เราเก็บสะสมได้นะคะเขาก็จะสวยพิเศษเรียบร้อย
หนูมีคำถามค่ะ
ค่ะ
ราคาอดีตกับราคาปัจจุบันต่างกันไหมคะ
ต่างกันค่ะเพราะว่าอย่างบางตัวที่เขาแบบว่าไม่ผลิตแล้วราคาปัจจุบันนี้ขายก็จะสูงขึ้นแล้วก็บางตัวในปัจจุบันที่เขาออกมาจำนวนน้อยก็ราคาจะสูงขึ้น
อาจารย์คะราคาของหนูเท่าไหร่หรอคะ
ของหนูเรียกว่า playline นะคะคือตุ๊กตาที่เด็กๆเล่นก็จะราคาไม่สูงนะคะเพราะว่าเขาทำออกมาเยอะนะคะก็แค่อาจจะ500
ค่ะ
600อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาจารย์คะแล้วตอนนี้มีกลุ่มนักสะสมเยอะไหมคะ
ก็พอสมควรค่ะเมืองไทยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะ
<laughs>
Suptarkids Tiddaw.
ทุกทัศน์ที่ดาว